สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้แม่มณีพาผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ส้มค่ะ มีกระเทียม มีหมูค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ มีพริกใบมะกรูดค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงตามนี้นะคะ วันนี้ขอทอด อ่า ไข่ดาวก่อนนะคะ เราก็ตั้งเทน้ำมันออกตั้งกระทะไว้ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ ผัดแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะ ใส่เนื้อหมูผัดผัดให้หมูตึงๆ เราก็ใส่พริกกับใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ นี่ใส่กระเทียมทีหลังนะคะ มักกินกระเทียมสดๆอะค่ะ อ่า แล้วก็ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ อันนี้มณีทำกินเองค่ะ ก็ปรุงรสตามเรากินล่ะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดีค่ะ น้ำตาลอย่างละช้อนชาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ก็ผัดใส่หน่อไม้ส้มของเราลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ส้มมณีต้มไว้แล้วค่ะ ต้มล้างอย่างดีเลยล่ะค่ะ ก็ผัดผัดไปค่ะ หอมเลยค่ะ ผัดตอนกลิ่นหอมค่ะ ค่ะ ผัดหน่อไม้ส้มของเราก็เสร็จแล้วค่ะ มณีก็จะตักราดข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกับมณีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันนะคะ ไปค่ะ ไปกินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำมณี เสร็จภารกิจเราแล้ว เรามากินข้าวกัน ไข่ดาว หน่อไม้ส้มเพิ่นเอามาขายให้คนในบ้าน เพราะเราได้เงินไปแก้ <laughs> นี่แดดดีดีค่ะ ซักผ้า ไฟก็ดับ สิบเอ็ดโมงค่ะตอนนี้ ไฟดับค่ะมื้อนี้ร้อน แค่นี้ก่อนนะคะนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ